กักตัวอยู่บ้านไม่น่าเบื่อ ยังไงแล้วก็สั่งของอร่อยๆมากินทุกวันอยู่ดี แต่พอสั่งมาเยอะ กินไม่หมด ก็ต้องเก็บ แล้วพอออกมากินอีกที มันจะอร่อยหรอ
ไม่ต้องห่วงครับน้องวี่พี่มีตัวช่วย รับรองว่าเจ๋งแน่นอน Newwave Steam Oven เตาอบระบบไอน้ำขนาด สิบ ลิตร กำลังไฟ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ มีระบบอบแบบใช้ไอน้ำ สี่ ฟังก์ชัน ทำให้ขนมปังปิ้งกรอบนอก นุ่มใน และระบบอบแบบไม่ใช้ไอน้ำ สาม ระดับความร้อน ใช้หลอดฮาโลเจนในการอบ มั่นใจได้ว่าให้ความร้อนอย่างทั่วถึง ทำเมนูได้หลากหลาย พร้อมคู่มือภาษาไทย และสินค้ามีมาตรฐานมอกด้วยนะครับ นี
โอ้โหอย่าบอกนะว่าพี่ทำทั้งหมดนี้เลยอะ
่ ทั้งหมดนี้ทำจากเตาอบไอน้ำเครื่องนี้ครับวี่
โหยเหมือนที่วิไปกินที่คาเฟ่ร้านโปรดเลยแฮะว่าแต่แพงไหมอะ
อยากจะบอกว่าคุ้มมาก ๆ ครับ โปรโมชั่นพิเศษ Newwave Steam Oven ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง หก รับเพิ่มกาต้มน้ำไฟฟ้า หนึ่งจุดแปด ลิตร หม้อไฟฟ้า สาม ลิตร ชุดจาน Eco แปด ชิ้น ที่คีบอาหาร ถาดอบอาหารพรีเมียม เซ็ตกล่องพลาสติก ห้า ชิ้น รวมมูลค่า หกพันเก้าร้อยยี่สิบหก บาท แต่คุณจ่ายเพียง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท โทรไปได้เลยครับ ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม เจ็ด เจ็ด เจ็ด
ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าการนำอาหารอร่อยๆ หรือจะใช้อุ่นรสชาติอาหารให้กลับมาอร่อยเหมือนตอนที่เขาเพิ่งมาส่งจากร้านโปรดของเราก็สามารถทำได้ค่ะ Newwave สินค้าน่าใช้ ราคาน่ารัก มาพร้อมกับ Newwave ประกัน พลัส สาม
ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง หก รวมมูลค่า หกพันเก้าร้อยยี่สิบหก บาท แต่คุณจ่ายเพียง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท Newwave Steam Oven ด้วยไอน้ำที่มีด้วยหลอดฮาโลเจนทำให้ข้างนอกนี่กรอบมาก แต่ว่าข้างในยังมีความนุ่มหนึบอยู่ ย้ำนะครับ โทรไปได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม เจ็ด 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 สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Facebook Line เทโลดิจิตอลหมดแล้วหมดเลยนะครับ